ตัวเลขพารวย ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยรัฐบาลไทยนะคะ ขออภัยค่ะ หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้นะคะ สำหรับแนวทางงวดที่แล้วของสูตรนี้นะคะที่แอดมินให้เด่นหลักร้อยไปงวดที่แล้วคือเข้าที่เด่น4หลักร้อยนะคะ ส่วน ชุด2ตัวกับ3ตัวนั้นมาแค่เด่น7นะคะ ก็ขออภัยกับท่านที่ตามสูตรนั้นด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางสูตร กันต่อเลยนะคะ ว่างวดนี้จะผ่านสัญจรชุมพรหรือเปล่า ก็นำไปใช้อย่างระมัดระวังนะคะสำหรับหลักร้อย งวดวันที่1มีนาแอดมินให้เด่น 3 1 4 5 รอง 8 9 แล้วก็ 6 นะคะ เด่น 3 1 4 5 รอง 8 9 6 นะคะ สำหรับแนวทาง2ตัว แนวทาง2ตัว ที่เด่นๆนะ ถ้าไม่มีสูตรใดหลุดก็อาจจะได้เห็นแนวทางรัฐบาลไทยเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ที่ในสูตรนี้นะคะ26 27 28สำหรับงวดนี้เลขไม่ค่อยชนกันเท่าไหร่นะคะนำไปใช้อย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ เด่นหลักหน่วย ให้คุณผู้ชมเอาไปเปรียบเทียบกับสำนักเด่นสำนักดังได้นะคะแอดมินจะให้เด่นหลักหน่วยไปนะ เด่น หลัก หน่วยบนนะคะ คือ 6 7 8 3 6 7 8 3นะคะสำหรับแนวทางเด่นหลักหน่วยบนนะ ส่วนเลขเด่นบน แนวทางเด่นบนงวดนี้นะคะ0 1 2ค่ะ0 1 2นะคะแนวทางเด่นบนแต่ถ้า2ตัว เด่นบนที่ น้องแอดมินได้จับให้คุณผู้ชมนะคะคือ26 27แล้วก็28นะคะ สำหรับหลักหน่วยนะคะ ก็ไปหาหลักสิบเจ้าดังหรือเลขดังแม่นๆของหลักสิบมาจับหลักหน่วยนะคะอาจจะได้เห็นในงวดวันที่1มีนานี้นะคะ แต่อย่าลืมว่าสัญจร หวยสัญจรชุมพรนะคะ มันอาจจะ ลงล่างก็ได้นะคะก็กันล่างไว้นิดหน่อยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางนะคะส่วนสรุปโค้งสุดท้ายหวยรัฐบาลไทยแอดมินจะลงให้ก่อนหวยออก1วันนะคะ สำหรับแนวทางอื่นนี้แอดมินก็ทยอยลงให้แล้วนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องและตัวแอดมินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ